ฮะ
ความจำสั้นอีก
เอาเร็ว เอายังพร้อมยัง
โอ้โอ้โอ้
แต่มันจำเลยนะ
นี่มันตื่นเต้นไปนะ
ไม่ต้องตื่นเต้นอะเอาละเอา
โอ้โอ้โอ้ซานต้ามาแจกของขวัญแล้ว วันที่ยี่สิบสี่จะมาอะ
อย่ามา
วันเสาร์นี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วันเสาร์นี้อย่าลืมมางานกันนะครับ
วันเสาร์นี้ลืมมาโอ้โหโหซานต้ามาแจกของขวัญแล้ว
เออ เออ
วันเสาร์นี้
อย่าลืมมางาน
อย่าลืมมางานกันนะครับ
อย่าลืมมางานอย่าลืมมางานกันนะครับ
เออ
พี่ผมขอทดสอบนะ
แต่หลังจากการทดสอบยังไม่ได้อัดเลยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ซานต้ามาแจกของขวัญแล้ว วันเสาร์นี้อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ
เออ โอเค เอายัง พร้อมยัง
ขอภาพนิ่ง
พร้อมยังจะได้จะได้อัดแล้ว
คอยผมขออีกสักรอบ
อ่า test อีกรอบหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้ซานต้ามาแจกของขวัญแล้ว วันที่ยี่สิบสี่อย่ามาลืมร่วมงานกันนะครับ
เออ
อ้าย
<laughs> แล้วก็ผายมือไปที่ของขวัญด้วยผายมือไปที่ของขวัญ
แบบนี้เหรอแบบนี้
เออเออเออเดี๋ยวพี่จะได้ถ่ายไปของขวัญเนี่ย
ผมขออีกรอบ
อ่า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 
โอ้โอ้โอ้ซานต้ามาแจกของขวัญแล้ว วันเสาร์นี้อย่าลืมมาแจกอะ
พอคำว่าของขวัญเนี่ยก็ผายมือไปดิ
ไม่วันนี้วันเสาร์อย่าลืมมาร่วมงานกัน
เออ แล้วจะมีการแสดงแล้วแสดงเป็นตัวอะไรเนี่ยจำบทได้เปล่า
อืม ไม่
เออเอาเอาเอาหนึ่งสองสาม
เอ้ย
ปาได้ไปตัดต่อ
เอาเร็วเออเอาเอายังซ้อมก่อนเปล่าหรือใช้อัดเลย
ผมอยากซ้อม
อ่ะซ้อมอ่ะซ้อมอีกทีหนึ่งนะ
แค่รอบเดียวเหรอครับ
เออรอบเดียวก็พอแล้วแหมระดับแถมแล้ว
โอ้ยโอ้โอ้โอ้อะ
เอากระดาษจดไหม
ไม่ต้องรอเดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่สมจริงแค่บทแค่นี้เองแหม
แหมแค่นี้กู
วันเสาร์นี้อย่าลืมมาร่วมงานกันเหรอครับหรือว่า
เออวันเสาร์นี้จะลืมกันร่วมงานกันนะครับ
แล้วก็ไปกัน
เออมีของขวัญมาแจกนะครับ
อ่า
กูหนูขอแบบภาพภาพนิ่งเลยนะรูปภาพหนูทำ
อ๋อได้ได้แปลว่าถ่ายเดี๋ยวเอาเอากล้องแปลว่าถ่าย
นักศึกษามันต้องทำกิจกรรม
อ่า
อืมพี่กู้ขำอ่ะ
อ่าไม่ขำก็ได้เอาอย่างหนึ่งสองสาม
โอ้โอ้โอ้ซานต้ามาแจกของขวัญแล้ว วันเสาร์นี้อย่ามาลืมร่วมงานกันนะครับ
อย่ามาลืมร่วมงานเอายังเอาพร้อมยังเดี๋ยวเดี๋ยวอัดเลยนะ
อืม
อัดนะนะ อัดเลยไหม
ตอนนี้อย่าลืมร่วมงานกันนะคะ
ฮะ
กูฟังกูจำได้
เอานะหนึ่งสองสามเอาอัดเลย
พี่ไม่ถามผมก่อนเหรอ
เอาอ่าเอายังเอายังยังเอายังเอาแล้วบอก เอาเร็ว
เฮ้ยไม่น่ามาเลย
เฮ้ยแล้วเอื้องมาป่ะเอื้องอ่ะ
เอื้อ
เอื้อเอื้อ
เอือ
เอื้อมาป่ะ
เอื้อรู้จัก
มา
เอื้องมาป่ะเอื้อเอื้อเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้มันมาใส่เดี๋ยวเองมาไปเรียกมันมาเดี๋ยวเองเองทำก่อน
มา
เอาเอาคลิปของเองก่อน
ไปถ่ายรูปเลยไปถ่ายรูป
เออ
สองเครื่องเลยทีนี้
เอาเร็ว
เสื้อมันต้องเข้าในดิแข็ง
อันนี้เหรอ
เออ เอายังเอายังอาจยัง
ไปแล้ว
อ่ะอ่านแล้วนะ
ไปภาพทำป้ายแล้ว
หนึ่งโอ้โอ้โอ้สอนตามมาแจกของขวัญแล้ว วันเสาร์อย่ามาร่วมงานกันนะครับ
เออวันเสาร์จะมาร่วมงานกันนะครับ
วันเสาร์อย่าลืม
อะไรวะ
เออวันเสาร์อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ
เหมือนไม่ให้เรามาสอบ
วันเสาร์อย่าลืมเรื่อง
อย่ามาร่วมงานกันนะครับ อะไรของ
วันเสาร์อะไรนะครับ
อย่าลืม
วันเสาร์อย่า
อย่า
อย่าลืมมาร่วม
ลืมมาร่วมงาน
ลืม
งานกันนะครับ
กันนะครับ
เออ
หกเจ็ดมือ
เออ
ฝนฝนโทรหาเอื้อมาหน่อยดิ
ได้ค่ะพี่โบ
พี่ผมพร้อมแล้วนะ
ฮะ เออเอาโอเค อัด
โอ้โอ้โอ้สอนตามมาแจกของขวัญแล้ว วันเสาร์จะมาเย
วันเสาร์อย่าลืม